มาพบกับช่อง พี หก รันอีกนะครับ วันนี้ผมจะมา บันทึกเรื่องราวของ ในของฟาร์มครับในฟาร์มครับก็คือว่า วัวตัวนี้ครับผสมประมาณ สามรอบสี่รอบนะครับรอบนี้ก็คือผสม The Sun ครับชาโลเล่เลือดร้อยของเฮียซัน ที่ประสาทนะครับที่นำเข้าจากอเมริกานะครับ ก็ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด วันแล้วก็มาดูครับว่าที่เราผสม ยี่สิบเอ็ด วันว่า อ่า เพราะว่าครั้งแรกผ่านมาก็ผสมแพนด้าแล้วก็มาผสม แพนด้าอีกมั้งครับไม่ติดครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น อ่า อะไรไม่รู้ครับอาสาเขาจะเขาหยิบผิดผสมผิดแล้วไม่ติดอีกทีนี้ก็ลองผสม The Sun นะฮะ ก็หลอดประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซีซี ฮะ ก็ มาดูนะครับว่า เขาเป็นสัตว์ไหมวันนี้ ก็ เรายังไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะท้องหรือไม่ท้องแต่ว่า วันนี้เขาไม่มีอาการเป็นสัตว์นะครับยี่สิบเอ็ดวัน ก็จิ๋มเขาก็ ผมมองเหมือนจะบวมหน่อยนิดนึงแต่ว่า ไม่แน่ใจก็ต้องดูรอบต่อไปนะครับถ้าเขาไม่เป็นก็แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์ติดแล้วนะฮะ อันนี้ผสม The Sun นะฮะเลือดร้อยครับ ก็ถ้าลูกเขาออกมาก็น่าจะ เจ็ดสิบห้าจุดห้า แหละครับก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกผสมอ่า เล่มั่นมาแล้วก็คือเหมือนประมาณสไตล์กำแพงแสนนะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็ แต่ว่าเขายังอยู่ ครึ่งครึ่งกลางๆอะครับ ก็เป็นวัวเขาแงบนะครับ เราจะบันทึกเรื่องราวนะครับเดี๋ยวยี่อีกยี่สิบเอ็ดวันข้างหน้าเรา มาดูอีกนะครับว่า เขา จะติดหรือไม่ครับ ผมวัดน้ำหนักให้เขาวันนั้นวัดน้ำหนักโดยใช้สายก็ประมาณ เรทอยู่กับถึงสี่ร้อยโลแล้วครับตัวนี้ ก็ จะวัวประมาณไซส์ประมาณนี้ครับเวลาขุนเนี่ยนี่นี่คือลูกเขาครับผมวัดวันนั้นได้อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบโลแล้วครับ อันนี้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เนี่ยครับลูกลูกของตัวนี้ครับ ผมเห็นลูกเขาเขาสวย ลำตัวยาวแล้วก็สูงดีแล้วก็เก็บไป เพราะว่าเขา เจ็บขาเดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปครับผมจะมาอัปเดตเรื่องเจ็บขาของเขานะครับก็ มาดูตัวนี้ครับโครงสร้างไม่ไม่ไม่ได้ ดีเท่าไหร่เหมือนตัวแพงๆที่เขาซื้อกันนะฮะ ผมก็แค่เอามาเป็นลูกผสมก็คือ ผมเน้นไปทางเนื้อนะครับ นี่ครับ ผมเน้นผมเน้น สายเนื้อครับ ก็มีตลาดที่ไว้จะไว้ชั่งนะฮะ นั่นนะครับ ก็เนี่ยเป็นลูก The Sun นะครับ ถ้ามันออกตัวเมียก็จะเก็บไว้ครับ ถ้าตัวผู้ก็จะขาย แต่ถ้าเราก็จะบอกพ่อค้าให้เข้ามาดูก่อนแล้วเราก็จะขายเรทที่เราตั้งไว้ว่าจะเอาไปชั่ง แต่ว่าถ้าเขาให้ราคา สูสีหรือว่าดีก็เราก็จะปล่อยในในให้พ่อค้าไปโดยไม่ต้องไปชั่ง แต่ถ้าพ่อค้าให้ต่ำกว่า กว่ากว่าที่เราคิดเราก็ เราก็ ไปชั่งครับ ครับยังไงจะมาอัปเดตอีกนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันครับ ครับสวัสดีครับ